ต่อให้ระยะทางไกลเท่าไร ก็ไม่อาจขวางทางของหัวใจ ต่อให้ฟ้าที่ดูกว้างใหญ่ รักกว้างกว่านั้น คำว่ารักไม่เคยแพ้อะไร ถ้าทั้งสองหัวใจยังเคียงข้างกัน รักที่จบลง คงแค่เพียงเพราะรักกันยังไม่มากพอ สิ่งเดียวที่ฉันจะยอมแพ้พ่ายก็คือเธอไม่ต้องการ ถ้าเธอยังรักกันฉันไม่มีวัน จะเปลี่ยนหัวใจ ตราบใดที่เธอยังรักฉันก็จะรักแค่เธอคำว่ารักของฉันนั้นมีเอาไว้ให้เธอ เพื่อชะตาชีวิตจะขีดให้เราพบเจอจะกอดเธอไว้ให้นานเท่านานฟ้าดินจะขวางรักเราจะข้ามผ่านไป ไกลแสนไกลเท่าไรหัวใจเราใกล้กว่านั้น แม้ว่าคนทั้งโลกไม่อยากให้เรารักกันแต่ ไม่แพ้สิ่งใด ตราบเท่าที่หัวใจฉันมีเธอ ไม่ว่าเราต้องเจอเรื่องใดๆแค่จับมือกันไว้ เท่านั้นพอสิ่งเดียวที่ฉันจะยอมแพ้พ่ายก็คือเธอไม่ต้องการ ถ้าเธอยังรักกันฉันไม่มีวันจะเปลี่ยนหัวใจ ตราบที่เธอยังรักฉันก็จะรักแค่เธอคำว่ารักของฉันนั้นมีเอาไว้ให้เธอ เพื่อชะตาชีวิตจะขีดให้เราพบเจอจะกอดเธอไว้ให้นานเท่านั้นฟ้าหรือดินจะขวางรักเราจะข้ามผ่านไป ไกลแสนไกลเท่าไรหัวใจเราใกล้กว่านั้นแม้ว่าคนทั้งโลกไม่อยากให้เรารักกันแต่ฉันเชื่อว่ารักที่แท้ไม่แพ้สิ่งใด ไกลแสนไกลเท่าไรหัวใจเราใกล้กว่านั้นแม้ว่าคนทั้งโลกไม่อยากให้เรารักกันแต่ ว่ารักเธอ ไม่แพ้ สิ่ง ใด
ขอบคุณครับ NuNew นะครับ อยากบอกว่าขอบคุณมากเลยที่ให้ผมร้องเปิดเป็นคนแรกเพราะว่า มันยังไม่หายตื่นเต้นเลย <laughs> ก็คือโอ้ยเมื่อกี้ก็เป็นเพลงรักแท้นะครับ ไม่แน่ใจว่า มีใคร รู้จักบ้างไหมครับ ขอบคุณมากเลยที่เมื่อกี้ช่วยกันร้องตามด้วยนะครับได้ยินอยู่ <sighs> ยังไม่หายตื่นเต้นเลยครับรู้สึกว่าคอนนี้นี่ ได้ร้องเพลงกับพี่ๆศิลปินหลายท่านมาก ดีใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของคอนเสิร์ตนี้นะครับ สำหรับเพลงรักแท้เมื่อกี้นะครับอะไรนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ <laughs> 谢谢大家好你好 Inter fans สวัสดีครับ ก็สำหรับเพลงเมื่อกี้นะครับก็เป็นเพลงเรียกได้ว่าเป็นเพลงที่ ทำให้หลายๆคนเนี่ยรู้จักNuNew ในฐานะ ศิลปินเต็มตัวได้ มากขึ้นจริงๆครับ ซึ่งคนที่แต่งก็เป็นใครไปไม่ได้เลยพี่แอมคนเก่งของเรานั่นเอง นะครับขอกินน้ำแป๊บนึงได้ไหมครับ ขอบคุณ ไม่ตื่นเต้นอ่ะ <laughs> ชิชิขอบคุณครับพร้อมแล้วครับ สำหรับเพลงต่อไปนะครับก็ จริงๆแล้วเป็นเพลงที่ไม่แน่ใจว่ามีคนเคยฟังหรือเปล่าเหมือนกันเพราะว่าเป็นเพลงที่ผมเพิ่งปล่อยไปไม่นาน เป็นซิงเกิลที่5ของผมเองนะครับกับเพลง จนนิรันดร์แต่ว่า ไม่อยากยืนร้องตรงนี้ขอ ขึ้นบ้านแป๊บหนึ่งนะครับ คิดถึงบ้านอ่ะ อยากขึ้นไปร้องบนบ้าน ครับผมเพลงจนนิรันดร์ครับ
หากพื้นน้ำอยู่คู่พื้นฟ้ามันเปลี่ยนแปรไปตามกาลเวลา ความรักแท้ที่เกิดขึ้นมา ฉันว่ามันก็คงไม่ต่างกัน หากพรุ่งนี้จะเกิดอะไรและหากว่าฉันจะเปลี่ยนแปลงไป ความรักนี้จะเป็นเช่นไรอยากรู้ เพราะนาฬิกาไม่เคยจะหยุดเดินอะไรมากมายที่เราจะต้องเจอนานเท่าไรฉันว่าให้เป็นเธอที่อยู่ข้างกันแววตาของเธอที่มองมาที่ฉันจะเหมือนเดิมไม่เคยจะเปลี่ยนผันอยากได้ยินแค่เพียงหนึ่งคำสัญญา จากนี้ไปถึงนิรันดร์เธอจะยังรักฉันใช่ไหม จะขอให้ได้มีเธอเป็นคนเดียวของหัวใจตลอดไป คงไม่นานเกินไปกับรักเรา ความรักที่เป็นนิรันดร์จะเป็นของฉันใช่ไหม เรื่องราวที่หมุนไปให้เป็นเธอเหมือนเก่าตลอดไป จะขอคำว่ารักฝากไว้ให้เธอคนเดียว ต่อให้นานเท่านานที่ผ่านพ้นไป แต่หัวใจฉันไม่ผันไป จะนานเพียงใด รักเราจะนานกว่านั้น ก็ไม่เคยจะหยุดเดิน อะไรมากมายที่เราจะต้องเจอนานเท่าไรฉันว่าให้เป็นเธอที่อยู่ข้างกัน ของเธอที่มองมาที่ฉัน จะเหมือนเดิมไม่เคยจะเปลี่ยนผันอยากได้ยินแค่เพียงหนึ่งคำสัญญา จากนี้ไปถึงนิรันดร์เธอจะยังรักฉันใช่ไหม จะขอแค่ได้มีเธอเป็นคนเดียวของหัวใจ คงไม่นานเกินไปกับรักเรา รักที่เป็นนิรันดร์จะเป็นของฉันใช่ไหม เรื่องราวที่หมุนไปให้เป็นเธอเหมือนเก่าตลอดไป จะขอคำว่ารักฝากไว้ให้เธอคนเดียว ฝากรักให้เป็นนิรันดร์จะเป็นของฉันใช่ไห ให้เรื่องราวที่พ้นไปให้เป็นเธอเหมือนเคยตลอดไป ฉันขอคำว่ารักฝากไว้ให้เธอ คนเดียว